สวัสดีครับเพื่อนเพื่อน YouTube ผมช่างปานเมืองนนท์ฮะวันนี้ผมจะมานำเรียนเกี่ยวกับอุปกรณ์ห้องน้ำเรานะฮะพวกฝักบัวก็ดีก๊อกก็ดี ว่าทำไมใช้ไปแล้วน้ำไม่ไหลหรือว่าปั๊มแล้วยังไม่แรงอะไรเนี่ยนะฮะ ผมก็บอกมันไม่มีอะไรเสียหรอกครับนะปั๊มนี่ยังใช้ได้ก๊อกล่างก็ใช้ได้นะ ก็ผมก็แนะนำว่าให้ถอดสกรูที่ยึดตัวนี้ออกมา ทำความสะอาดนะ ฮะมันก็จะมีตะกันของประปาก็ดี เศษผงละเอียดนะจากปั๊มน้ำก็ดี มันก็จะมาจับตามช่องที่น้ำออกตรงรูเนี่ยครับ ให้มาทำความสะอาดซะล้างซะนะฮะ แล้วมันก็เป็นปกตินะฮะ แล้วก็ตรวจดูนะฮะเพราะอุปกรณ์พวกนี้ราคาแพงนะ เสร็จแล้วก๊อกนี่ก็เหมือนกันครับ ปรากฏว่าปั๊มน้ำแล้วน้ำไม่ไหลทั้งที่นะก็ผมบอกให้ เอาผ้าเนี่ยจับตัวเนี้ยตัวขอบเนี่ย เพราะว่าเราก็ใช้ จะเป็นกุญแจปักตายก็จะมีบ่าสำหรับนั่นนะแล้วก็ค่อยๆหมุน แล้วเราก็ใช้ผ้าแล้วก็ใช้คอม้าก็ได้ครับหมุนออกมา ก็จะเห็นแล้วว่ามันจะมีเศษ ไปอุดแถวนี้นะครับ น้ำมันมาแรงมันพอติดตรงนี้มันก็ไม่ไหลไหลอ่อนเลย ผมบอกว่าคุณลองทำดูดิครับนะฮะ เอาทำเดี๋ยวนี้เลยก็ได้ก็ลื้อเลยฮะลื้อทำดูปรากฏว่า น้ำ แรงปกติที่เขาใส่ตัวนี้เพื่อบังคับให้น้ำเนี่ยมันออกมาเป็น ลักษณะ ที่สวย น้ำละเอียดเพราะว่ากระผ่านตะแกรงพวกนี้นะครับ นะดังนั้นไอ้สิ่งพวกนี้มันง่ายๆนะมันต้องเราต้องหมั่นนะเรากลัวเป็นรอยแล้วก็ใช้ผ้าแล้วใช้คอม้าตัวเล็กๆก็ได้ครับจับ หรือเรามีครีมก็ได้ครับจับอย่าให้เป็นรอยมากเอาผ้า จับไว้แล้วก็หมุนออกมานะฮะนานนานแล้วหลายเดือนก็เกิดน้ำไหลอ่อนแล้วก็ดูตัวนี้ครับ เพราะเศษพวกนี้มันจะวิ่งไปตาม กำลังของปั๊มน้ำนะฮะ เราแก้ไขแล้วก็ใช้ได้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ที่ฉีดชำระเนี่ย บางคนเสียแล้วก็ ไปซื้อใหม่ทั้งชุดเลย โอ้หลายร้อยบาทครับ ราคาที่เขาโชว์กันตามห้างตามอะไรนะ นั้นผมแนะนำว่าคุณเซฟนะไม่ต้องใช้ เพราะผมทดลองมาหลายรุ่นแล้ว สู้ตัวนี้ไม่ได้สู้รุ่นแบบนี้ไม่ได้ เพราะสปริงตัวนี้มันก็ออกแบบมาดีมากตัวไม่ใหญ่ แต่ใช้งานดีมากครับ นะซึ่งผมแนะนำเพื่อนๆไปหลายรายแล้วเขาบอกว่า ราคาไม่แพงไม่กี่สิบบาท แต่ใช้งานดีมากครับ ส่วนใหญ่ที่ราคาแพงเขาก็จะยาวแล้วมีตัวกดอยู่ข้างๆบ้างอะไรบ้างใช้ไม่นานแล้วครับเสีย แต่นี่มันหาซื้อได้ร้านทั่วไปเขามีแยกขายนะเราแยกเฉพาะซื้อตัวมา รุ่นนี้แหละครับมันมีหลายสี เราก็เลือกให้มันเข้ากับสุขภัณฑ์ของเราว่าเราใช้สีอะไรหรือกระเบื้อง นะ ออกสีฟ้าสีเขียวอะไรมันมีหมดนะครับ ผมก็เลยแนะนำสิ่งที่เป็นประโยชน์เหล่านี้ว่าให้เพื่อนๆได้ทราบครับ ผมช่างปานเมืองนนท์ครับ